มาเข้ามาเร็วๆเข้ามาดูคน แทนแทนแทนขอ power bank หน่อยดิ ฮะ power bank ชาร์จเสร็จยัง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ชูชู ถูกนึกว่าน้องกลับบ้านแล้วค่ะน้องไปเปลี่ยนชุด
โอเค
อุ้ย
น้องคนที่ รับกระเป๋าแล้วนะคะ รับคีย์การ์ดแล้ว มาถึงแท็กกระเป๋าอ่ะ
น้องเท่มากเลย
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะแจกคีย์การ์ดนะคะ
คนขออนุญาตชาร์จแบตก่อนนะ
เด็กๆกลับนั่งที่ค่ะ มันดูวุ่นวายเนาะ โอเค ใครรับกระเป๋าแล้ว ได้คีย์การ์ดไอ้ได้แท็กกระเป๋าแล้วกลับไปนั่งที่ค่ะ ถ่ายคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วด้วยกลับไปนั่งที่
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ ซิกมาบอยซิกมาบอย โอ้เท่มากอะเท่มากอะ อุ้ยคุณดูดิช็อตนี้คือน้องมินเท่อะ โอ้โห
เลย ไปลิลลี่ อยู่ไหนลูก ขอถ่ายวิดีโออีกรอบค่ะ
เอ้าหนูหัวออกสาวไงลูก
ไปไปดูค่ะ
น้อง
โพโพซ้ายออกสาว
น้องน่ารัก
พี่ไม่ซีเรียส นี่
แท็กกระเป๋าเด็กๆเอาไปติดกระเป๋าตัวเองทุกใบนะคะ
เมื่อกี้นี้เขาทำอะไรกันอะเขาทำอะไรกันอะ bye bye กล้องให้หน่อยอ่ะทุกคน bye bye กล้องให้หน่อย bye ทุกคน bye bye เร็ว bye bye อ้าวไปแล้ว มินน้องมิน
กระเป๋าฟ้าชุดชมพู <laughs> จะดูพลอยวะ
นี่เร็ว ปล่อย
หล่อๆขอหล่อ
เขินยื้อ น้องเขาดูเขิน ข้าวใหม่ทอดมันปะ
น้องๆคะใครที่มอบและได้
เอาเก้าอี้ไหมลูก เอาเก้าอี้ไหม
โอ้ยโคตรเท่อะครับ
กระเป๋าแล้ว ถ่ายรูปลงได้เลยนะคะตอนนี้การบ้านเราเริ่ม
คนถ่ายรูปเร็วแคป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  นี่มันซีรีส์เรื่องไหนเนี่ย โอ้ซีรีส์เรื่องอะไรอ่ะ โคตรเท่อะ
บอสสุดสวยกับบริการหนุ่มวะ โคตรเหมือนเลย
ซีรีส์เรื่องอะไรคะ
บอสขอซีรีส์สักเรื่องค่ะ
เออโอเคเดี๋ยวพี่แจกคีย์การ์ดเลยดีกว่านะคะเพราะว่าจังหวะแรกๆน่าจะเสร็จ
เป็นไรคะ
มิ้นทำดีๆลูก
กันหมดละ เออ กรุงเทพชุมพรค่ะ
คลินิกกับธนาคารใกล้ฉัน
รับคีย์การ์ดลูก
เกอะเออ เป็นเล็กน้อยเวอร์
เดินเดินมาหาพี่เลยนะ
ใช่จ้ะน้อง
กรุงเทพชุมพรอยู่ไหมไม่อยู่ เอา
หันนะหันหน้ามองกันได้ไหม
เอาปากกามาเขียนหน่อย
หันหน้ามองกันได้ไหม
ชีเสิร์ฟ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 
อ๋อ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ ฟันเหยินแล้วเนี่ย
เชียงใหม่สระบุรีค่ะ
เหยินหมดแล้วน้องมิ้นเอ้ย
มารับคีย์การ์ดค่ะ
โอ้ได้ไปสามปี
บุรีรัมย์สมุทรสาครค่ะ มารับคีย์การ์ดนะคะ
พี่หลินบอกเพิ่งใส่รองเท้า เพิ่งจะใส่รองเท้า
เอ้ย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 
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวจะ เอ็นดูขากันเกง
เอ้ ยเอ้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 ย เอ้ยเอ้ย เหยินแล้วค่ะ
โอ้ยทำดีวินสู้ตี
คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน วัดใกล้ฉันเลย เหยินเลยอ่ะชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟเวอร์
พี่หลินจับคางมินได้ไหม
ชีเสิร์ฟเลยอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละสายตานั่นแหละ
มาเร็วเร็ว
อ๋อกดเมื่อกี้ไม่ติด
ชัยนาทสุรินทร์ค่ะ มาเลยนะคะ เดินทางมาจะเดียว
เออ
เออ
ชัยนาทสุรินทร์
อันนี้ภาพปกซีรีส์ใช่ไหม อันนี้ภาพปกซีรีส์
เพชรบูรณ์ชัยภูมิรับคีย์การ์ดค่ะ ชัยนาทสุรินทร์เพชรบูรณ์ชัยภูมิ เพชรบุรีสิงห์บุรีค่ะ
รีดิใกล้ฉัน
ไปหนูไปไหม ไปไหมโอเค อ้าว
เออ น้องมิน พี่ฟ้ากลับแล้วค่ะ
มิ้นไปใช่ไหม มิ้นมิ้นมิ้นไปมิ้นไปใช่ไหม
มหาสารคามนครสวรรค์ค่ะ
มินไปนะทุกคนเมื่อกี้นี้ เออ
เอาภาพบ้างก็ได้ พี่สาวห่วงพี่สาวห่วงพี่สาวห่วง ตายแล้วลูกเอ้ย
อุ้ยทุกคนเท่มากหล่อมาก เท่มากหล่อมากอุ้ยเอาดิเอาดิหนึ่งสองสาม
ล้วงกระเป๋าข้างเดียวก็ได้ล้วงกระเป๋าข้างเดียว
หล่อเลยหล่อ
เออ
ทำให้มันดีๆหน่อย
ไปแล้วนะ ใครไม่ถึงอีก
เหมือนเพิ่งเลิกงาน
มหาสารคามนครสวรรค์มายัง ยัง
เอ็นดูลูก
ลพบุรีนครปฐมค่ะเขียนแล้วแม่
เอ๊ะกางเกงตัวนี้คุ้นๆไม่น่าใช่ที่เราซื้อ ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
太杂乱了
ไปก่อนบ๊ายบายทุกคนน้องไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรใครไม่มารับก็ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ไปของจริง บ๊ายบาย
โอเค หนูอะไรลูก นครปฐมลพบุรี ค่ะ
อืม
นี่ไงดูนี่ไง นครสวรรค์มหาสารคามมานี่ค่ะ ยังไม่ได้เรียกเลยค่ะ รอก่อน
ทุกคนพรุ่งนี้ไปบนมานะว่าให้ลูกแต่งหล่อๆเลย
โอเค
ลูกบอกลูกจะใส่แมสอะ
หนอง หนองบัวลำพูอ่างทองค่ะ หนองบัวลำพูอ่างทองค่ะมา กาญจนบุรีกระบี่ค่ะ
วันไหน พรุ่งนี้ อ๋อพรุ่งนี้ ไม่พรุ่งนี้พี่หลินห้าโมงใช่ไหม
ลำปางพิจิตรค่ะ
หนูก็ห้าโมง
สมุทรสงครามฉะเชิงเทราค่ะ
พี่หลิน จริงเหรอพี่หลิน
งาน พรุ่งนี้ที่ไหน
พระนครศรีอยุธยา
ที่ไหน
รัชโย
ระนองค่ะ
รัชโยฮะทุกคน
ขอนแก่นพัทลุงค่ะ
กี่โมงนะอ๋อเหมือนพี่หลินพูดว่าห้าโมงอะค่ะ
พี่หลินน่าจะไปพร้อมบอสห้าประมาณห้าโมงเพราะบอสบอกว่าประมาณห้าโมงแต่ก็ต้องไปเผื่อประมาณสี่โมงอะค่ะ
ขอนแก่นพัทลุง หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม
สามโมงสี่โมงเพราะว่ารถติดคนเยอะด้วย
เห็นบอสพูดว่าประมาณห้าโมงก็คิดว่าน่าไปก่อน
ระวังเสื้อ
เสื้อฮะ
โอเคหนองคายปราจีนบุรีค่ะ ชลบุรีสระแก้วค่ะ
น้องมิว โอ้ ไปที่ไหนครับอ่า เมเจอร์รัชโยใช่ปะ
กาฬสินธุ์อุดรธานีค่ะ
มิวเมเจอร์รัชโยใช่ปะ เมเจอร์รัชโยธิน
สุราษฎร์ธานีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
น้องมินอย่างเท่อะ
นะ
แบบ ว้าว
อุบลราชธานีตากค่ะ
รออ่ะ
อ่ะอันนี้พี่ออก ใช่ อุบลราชธานีตากนะคะ
เอ่อ
หนูอุบลใช่ไหมอ่านีกระตากนะคะให้เพื่อนด้วย
ใน อุ้ยขอโทษค่ะ ในบ้านดำเลยฮะ
ยะลาสุโขทัยค่ะ
บ้านกากบาทลองลองไป
ระนองมุกดาหารค่ะ
ถูกครับคุณอะตอม
แพร่เลยค่ะ ระยองผู้ผิดอืม แพร่เลย อ่ะ อุตรดิตถ์สมุทรปราการ รูมเมทหลิงว่าไปแล้ว
เอาเอาเอาเหอะแล้วแต่
อุตรดิตถ์สมุทรปราการ
บ๊ายบายฮะ
ไม่อันนั้นอันนั้นแยก
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะพากันไป พากันทำตามโอ้ ต้องกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายฮะ กลับบ้านแล้วค่ะ พี่ไอพี่ พี่ไอมาตอนจบ พี่ไอมาตอนจบ ทุกคน ทุกคนฮะ อันนี้น้องแปรของจริงแล้ว
หนึ่งสองสามโอเค
บ๊ายบายนะคะ
แม่ฮ่องสอนร้อยเอ็ดค่ะ
บ๊ายบายนะทุกคนเจอกัน
ปทุมธานี
พรุ่งนี้
พิษณุโลก
ง่วง
ปัตตานี น่าน
บ๊ะบุยบ๊ะบุยเจอกันพรุ่งนี้นะถ้าใครไปก็เจอกันพรุ่งนี้นะ
เชียงราย นครนายก
จะกลับแล้ว
นนทบุรี นราธิวาส
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ